สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากินผัดไทยบ้านพี่พิมพ์นะคะเพื่อน
อ่ะแล้วพิมพ์นั่งตรงไหนเออไม่เป็นไร
นี่เนาะผัดไทยนะคะ
นี่ก็ได้พี่จบ
แมงวันก็เยอะ
ผัดไทยส้มตำ
พี่มานั่งนี้มา พี่พิมพ์น่ะมานั่งนี้
ลวกดอกแค
หนูนั่งตรงนั้นหนูมือยาวมานี่
ปลาร้านะคะ
มือยาว
ปลาร้าสับนะ
มาพี่พิมพ์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คะเพื่อนปลาร้าสับพุ่นนะปลาร้าสับเนาะ
ได้นั่งเนื้อได้นั่งเนื้อได้นั่งใกล้ๆใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ก็หนูนั่งตรงนี้มือยาว
มาเด้อแซ่บๆนะคะ มาเด้อแซ่บๆดูผัดไทยผัดไทย
เอาไปเล่น ซ่อมอีกอันนึงปะ
พิมพ์ก็มือ พี่พิมพ์ก็มือยาวเหมือนกันนะ
ยอดนะคะ มาเด้อพี่น้องใครไม่มีอะไรกินนะคะ
เอาซ่อมใช่ไหมเอาซ่อมหรือ
เมนูในต่างแดนพี่น้องเมนูในต่างแดน ผัดไทย ผัดไทยไข่นะใส่กุ้งไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่เนาะไม่ได้ใส่กุ้งเนาะเป็นผัดไทยธรรมดาใส่ไข่
อ่ะใส่ก็ได้เขาไม่
ผัดหมี่
นะคะ
เห็นหรอก
ธรรมดา
ผัดหมี่
เนาะผัดหมี่ผัดหมี่เอิญ
เออ
ผัดหมี่
ผัดหมี่บ่แม่นผัดไทยนะคะผัดหมี่
ผัดเส้นเล็ก ผัดไทยเส้นเล็ก
ถ้าเกิดจะบอกว่า
เขาเรียกผัดหมี่โคราชว่ะ
ผัดหมี่โคราชก็ไม่ใช่นะต้องผัดหมี่สุโขทัย
ผัดหมี่สุโขทัยนะคุณวานะทุ่นมาแล้วนะ
อ่า นี่ไง หนูก็นั่งใกล้พี่ได้แล้ว
นึ่งปลาพี่น้องนึ่งปลาอะไรพี่
ได้
นึ่งผักนึ่งค่ะ
นึ่งผักนึ่ง
นึ่ง
<laughs> นึกว่านึ่งปลานึ่งผักนึ่งโอ้สุดยอดสุดยอด
ผักนึ่ง บ้านนี้ บ้านนี้ชอบผักนึ่ง
ฟักทองนะคะ
นู่นพี่พิมพ์ไปนั่งตรงโน้น
ฟักทองโนนปักเกนอนเพื่อน
Pumpkin
มาเด้อมาเด้อพี่น้องใครไม่มีอะไรกินนะคะ
<laughs>
Pumpkin
มื้อเที่ยง
อ่ะ
มื้อเที่ยง
ฟักทอง pumpkin
ง่ายๆอร่อยอร่อยมาเด้อนะคะ
เยี่ยม
ไม่ใช่หนูมาแล้ว